น้ำหนักเห็ดในแต่ละก้อนหลังจากออกหมดตามระยะเวลาเนี่ยก็จะได้ประมาณเก้าขีดถึงหนึ่งกิโลเห็ดเนี่ยนะคะก็จะเก็บได้เรื่อยๆเพราะเขาออกให้เราตลอดยิ่งถ้าวันไหนนี่ที่อากาศร้อนแล้วฝนตกเนี่ยเตรียมรับทรัพย์เลยค่ะหากถามว่ารายได้เนี้ยเป็นยังไงบ้างก็คือลงทุนทำนาค่ะเราก็รายได้จากเห็ดนี่แหละได้ดีเลยค่ะอยู่ที่ว่าเราจะหาตลาดได้เยอะขนาดไหนถ้าเราหาตลาดได้เยอะรายได้เราก็ได้เยอะตามวันละห้าร้อยวันละพันทำได้อยู่แล้วค่ะสบายๆหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะอายุการเก็บเกี่ยวของก้อนเราเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงหก เดือนในหนึ่งก้อนเนี่ยจะออกดอกเห็ดประมาณเก้าขีดถึงหนึ่งกิโลเพราะว่าเห็ดอันนี้มันจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่สภาพอากาศแล้วแต่การดูแลของแต่ละคนเนี่ยค่ะสามารถสร้างรายได้ให้เราเนี่ยก็ดีเลยค่ะหลังจากที่เราเก็บดอกแล้วนะคะเราก็มาตัดให้สิ่งสกปรกออกให้หมดสามขีดสามขีดครึ่งส่งไหมคะยี่สิบบาทส่วนอีกที่นึงเราก็จะใส่ถุงละครึ่งกิโลอย่างตอนนี้มีออเดอร์มาคือวันละยี่สิบกิโลตัวละห้าสิบถึงหกสิบบาทก็ได้ทุกวันแต่อย่างแม่ค้าเนี่ยเราก็ห้าร้อย ห้าร้อยบาทขึ้น